คำให้การเมื่อสามปีก่อน ที่มีการ พูดถึงคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้สำคัญมากครับ ที่ อ้างว่ามีการแชทไลน์กัน นะก่อนแตงโมตกเรือนะ นะก่อนแตงโมตกเรือนะครับ บุคคลคนนี้อ้างว่ามีการแชท แชท แชทข้อความ ก่อนแตงโมตกเรือ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วสำคัญตรงไหน สำคัญเงินเข้าบัญชีของคนนี้ นะครับ มาจำนวนมากเช่นเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในคดีน้องแตงโมนะ นะ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันเหลือขั้นตอนเพียงแค่ว่า จะมีคนที่ทำผิดกี่คน นะครับ ตำรวจนี่แน่ๆอยู่แล้วนะครับทุกคนโดนหมดอยู่แล้วหมอนิติเวชแน่ๆอยู่แล้วนะโดนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พิสูจน์หลักฐานบางคนน่าจะโดนนะ รวมทั้งที่ปรึกษาด้วยนะครับ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนนี้ครับว่า มี ข้อมูลเชิงลึก ที่ เคยมีคดีแบบน้องแตงโมเกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมา ทีมทนายของ ของคนบนเรือคนหนึ่ง ผมไม่ระบุนะครับว่าเป็นใคร เคยทำคดีแบบน้องแตงโมเนี่ยที่ถูกทำแบบเนี้ย นะแบบเดียวกันเนี่ย เสียชีวิต ลักษณะแบบนี้ เคยทำคดีนี้มาแล้ว แล้วก็ เป็นกุญซือนะ เป็นกุญซือให้กับคนบนเรือ นะครับ โดยที่ เป็นเป็นต้นคิดวางแผน วางกลยุทธ์ในคดีนี้ให้กับคนบนเรือ เหมือนในอดีตที่เคยทำคดีนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ เราทราบแล้วว่า เป็นใครนะครับว่าเป็นทนายคนไหน นะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนบนเรือคนไหนนะที่เคยทำแบบนี้มาก่อน นะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องห่วงครับว่า คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะไม่มีทางว่ารอดได้ เพราะขณะนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า มีพยานที่หวังดีนะ ก็เข้ามาให้การกับ ดี เอส ไอ เองโดยที่เราไม่ได้เรียกนะครับ มาขอให้ปากคำ มาขอให้ข้อมูลเบาะแส ท่านก็มาได้เลยครับแต่ว่าทุกอย่างอย่างที่ผมเรียนนะว่าเราต้องตรวจทานนะครับต้องตรวจทาน นะ ตรวจสอบตรวจทาน จนกว่าเราจะมั่นใจเราถึงจะกล้าพูด ส่วนอริสเนี่ยนะครับ ที่มีการพูดถึงพี่เพชรเจ้าที่ ดี เอส ไอ ว่าให้มาเอาโทรศัพท์มือถือวันจันทร์เนี่ย นะครับอันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่า โทรศัพท์มือถือของอลิสเนี่ยยังตรวจสอบไม่เสร็จนะครับ นะยังตรวจสอบไม่เสร็จนะ นะครับเมื่อวานนี้พี่ยักษ์ก็ยืนยันแล้วครับว่าโทรศัพท์มือถือของอลิสเนี่ย ยังตรวจสอบไม่เสร็จ ดังนั้นที่อัดคลิปเสียงของเจ้าที่เนี่ย นะ โดยมารยาทแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับโดยมารยาทแล้วใช้ไม่ได้ สองนะ อันเนี้ย นะครับวันที่คุณมาพบ ดี เอส ไอ คุณก็ต้องชี้แจงด้วยนะครับว่าอัดคลิปเสียงเขาทำไมนะถ้าหากว่าเป็นเจ้าที่ ดี เอส ไอ จริงคุณอัดคลิปเสียงเขายังไงก็คุณก็ ช่วยชี้แจงเขาด้วยเวลาเขาเรียกคุณมารับโทรศัพท์มือถือหรือเรียกคุณมาพบนะครับนะอันนี้ก็คุณนฤทธิ์ก็ต้องชี้แจงนะครับนะครับนะ เรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องที่ นะ เกี่ยวกับเรื่องของผลต่างๆเหล่านี้นะครับ คดีน้องแตงโมนะ มันก็เป็นเรื่องที่ เก็บวัตถุพยานเก็บหลักฐานต่างๆเนี่ยไม่ได้ดีนะครับ ถ้าเอาจากเอกสารทั้งหมดที่อยู่ในศาล แล้วก็อยู่ที่ ภาคหนึ่ง นะครับ ที่เราขอไปใหม่ล่าสุดเนี่ย เราเชื่อว่า หลักฐานทั้งหมดที่มีในขณะนี้ ส่วนของเจ้าที่รัฐนะครับ ก็สามารถเอาผิดได้อยู่แล้วหนึ่งห้าเจ็ดนะสองร้อยหนึ่งหกสี่อันนี้มันไม่ไม่ ไม่ได้แบบผิดพลาดอยู่แล้วอันนี้สามารถดำเนินคดีได้นะ แล้วก็ส่วนของคนบนเรือเนี่ยไม่ต้องพูดครับว่า เราสามารถยืนยันนะครับว่า เราสามารถเอาผิดข้อหาใหม่ได้แน่นอนครับ ทั้งหกคนทั้งหมดเลยทั้งหกคน เราสามารถเอาผิดได้หมดทั้งหกคนอยู่แล้วในข้อหาใหม่ ไม่ใช่ข้อหาประมาทต้องบอกก่อนไม่ใช่ข้อหาประมาท นะครับ ซึ่ง ใช้เวลาอีกไม่นานนะครับเพราะว่าสโคปของเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นการสอบพยานเพื่อตัด ตัดเงื่อนไขของเวลาให้แคบลง นะครับตัดเงื่อนไขของเวลาให้แคบลงแล้วก็ ผลของ เครื่องเลเซอร์สแกนใต้น้ำนะครับก็เสร็จแล้วอยู่ที่ฝ่ายวิเคราะห์โทรศัพท์มือถือก็ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับนะ อยู่ระหว่างฝ่ายวิเคราะห์ รวมทั้งพอถอเรื่องผลนิติเวชอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการทั้งสิ้น และภายในเดือนนี้นะครับก็ประมาณสักปลายเดือน ก็จะมีการไปเก็บตัวอย่างน้ำ นะจุดตก หรือดินต่างๆที่ เรา เชื่อว่า จะมีลักษณะคล้ายของน้องแตงโม จะเก็บมาเปรียบเทียบดู โดยเฉพาะจุดตกกับจุดพบศพนะครับ ถ้าตรงนั้นเนี่ยนะครับ น้ำ นะ ไม่ตรงกับ จุดที่พบศพ กับจุดที่ตกนะครับ จบเอนะจบเอนะครับนะจบเอ นะ บางอย่างมันมันตอบไม่ได้หรอกครับอย่างบางทีคลิปเสียงเนี่ย มันก็มี ไอ โอ สร้างขึ้นมาได้อันนี้เรา เราไม่ได้ไปให้ความสำคัญมากนะครับ แต่ขณะนี้ที่ที่เราทำกันเนี่ยกับ ดี เอส ไอ เนี่ยคือ ทำเรื่องสโคปเวลา ทำเรื่องสโคปเวลาว่าเรามั่นใจอยู่แล้วครับตอนนี้ว่า ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเรามั่นใจอยู่แล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่บนเรือเอางี้ไม่ได้อยู่บนเรือ แต่เราจะพยายามสโคปเวลาให้เหลือ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง สโคปเราเหลือแค่นี้นะครับว่า น้องแตงโมเนี่ยไปกับใคร ไปเจ็ตสกีหรือไปเรืออีกลำอันนี้สโคปเราจะเหลือแค่นี้นะครับไอ้ส่วนที่บอกว่า ไอ้บาดแผลเอ้ยตกท้ายเลยไอ้ปัสสาวะเลยไอ้นั้นมันจบไปหมดแล้วนะครับมันไม่ไม่ ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วมันมัน มติเอกฉันท์ไปแล้วนะครับว่าไม่จริงนะครับตามที่คุณบรเรือพูดไม่จริงตามคำพิพากษาของศาลอยู่แล้วอันนี้คือมันจบไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังสโคปเรื่องเวลาแค่นั้นเองให้เหลือ แค่ช่วงเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย อ่ามันก็เวลาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมงชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่ง หรือชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับที่แตงโมหายไปสโคปมันจะสั้นลงละ ครับทีนี้ อ่าก็จะมีหลายคนเนี่ยที่เกี่ยวข้อง ขณะนี้เราทราบแล้วนะครับว่า คนไหนเป็นแม่เล้าในการจัดหา จัดหาเด็กไปสังเวยเหยื่อ เราทราบแล้วนะครับว่าคนไหนเป็นแม่เล้าครับแม่เล้านี่มีสองคน ขณะนี้มีสองคนนะครับแม่เล้า แม่รายแม่เล้ารายใหญ่กับแม่ละแม่เล้ารายรายเล็กนะนะในคดีน้องแตงโมเนี่ย มีแม่เล้านะครับนะที่พาน้องแตงโมหรือพาใครต่อใครเนี่ยนะครับไปหาเหยื่อ รับแขกนะอันนี้เราทราบแล้วนะครับนะ มีสองคนบอกให้ฟังก่อนว่ามีสองคน ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับว่า เดี๋ยว ประมาณสักปลายเดือนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการไปสอบแม่เล้าใหญ่ นะครับแม่เล้าใหญ่ถึงที่แล้วก็แม่เล้าอีกรายหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีการสอบ ครับ คำให้การเมื่อสามปีก่อน ที่มีการ พูดถึงคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้สำคัญมากครับ ที่ อ้างว่ามีการแชทไลน์กัน นะก่อนแตงโมตกเรือนะ ก่อนแตงโมตกเรือนะครับ บุคคลคนนี้อ้างว่ามีการแชท แชท แชทข้อความ ก่อนแตงโมตกเรือ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วสำคัญตรงไหน สำคัญเงินเข้าบัญชีของคนนี้ นะครับ มาจำนวนมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองว่าเป็นใครอย่างไรมีเงินเข้ามาอย่างไร ต้องบอกว่าการทำงานของคดีแตงโมเนี่ยนะครับ พี่ยักษ์เนี่ยเขาละเอียดรอบคอบครับแล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เอาง่ายว่าเป็นมืออาชีพจริงๆ เพื่อมาคลี่คลายคดีนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่ติดตามครับ ทุกอย่างคือ รอเวลานิดนึงครับ คงไม่เกินเดือนมีนาเนี่ยจะถึงจุดไคลแม็กซ์ ผมก็ฝากสื่อ บางช่องนะครับว่า คือคุณไม่ต้องถามเสี่ยสมพงษ์นะครับว่า เนี่ยว่าลูกจะฝากอะไรถึงผมจะฝากอะไรถึงอาจารย์ปานเทพไหม คนที่เขามาเป็นพยานทุกคนครับเขาเข้าใจหน้าที่ของเขาดี เขาเข้าใจบทบาทเขาดีอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่เคยไปปักปำเขาอยู่แล้ว นะแต่ทุกคนมาเนี่ยเราบอกแล้วทุกคนมีสิทธิ์ดีแคร์ได้ ทุกคนมีอะไรที่อยากจะบอกดีไอก็บอกได้นะครับผมไม่เข้าไปยุ่งเลยสังเกตไหมครับว่าผมไม่เคยไปเข้าไปยุ่งในการสอบพยานของดีไอจะไม่เคยเห็นผมอยู่ที่ดีไอในการสอบพยาน นะครับยกเว้นวันพฤหัสนี้นะครับที่ผมจะต้องเข้าไป เอาหลักฐานบางอย่างไปให้ ชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ ดี เอส ไอ สองชุดนะครับที่ผมไปนะครับนะ ในเวลา สิบ สิบนาฬิกา นะ ผมไปเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า นะครับที่กองภาษีนะครับอันนี้คืออันนี้คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่จะต้องมีการบูรณาการกับ ดี เอส ไอ ให้เป็นคดีพิเศษเพื่อจะมีการออกหมายจับเจ้าพ่อบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศแล้วก็เจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ สอง หลังจากที่ผมเสร็จจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผมจะมาพบนะครับทีมงานแตงโมเพื่อจะเอาหลักฐานบางชิ้นไปเพิ่มเติมให้ที่เรามีการตรวจสอบแล้วว่ามีผลต่อคดีเราก็จะไปให้นะครับอันนี้ก็อาจจะมีการคุยกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็ช่วงบ่าย ผมจะไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อไป ดำเนินการ นะครับ เอาผิดกับ เจ้าพ่อของเถื่อนรายใหญ่ของพระรามสอง กับพวกทั้งหมดนะครับ ในข้อหา นะปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมแล้วก็ ปลอมใบกำกับภาษีปลอมปลอมใบอินวอยปลอมนะแล้วก็ปลอมสินค้า นะครับทั้งหมดที่มาจากประเทศจีน ทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องราวที่ เราจะมีการทำในสัปดาห์นี้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเอง ก็